ทำที่คลุมรองเท้าจากที่คลุมอันใหญ่ ติดกาวร้อนได้แล้ว โรงพยาบาลของเรามีมาตรการให้ใส่ที่คลุมรองเท้า ทุกๆคนน่ะทำตามกฎโดยเฉพาะคนที่มารอคุณหมอ ที่นี่สะอาดจังเลยสวัสดีค่ะดิฉันมีนัดกับคุณหมอเพจนะคะขอเช็คข้อมูลก่อนนะคะ อ๋อใช่ค่ะคุณหมอเราอยู่ในห้องแล้วนะคะขอบคุณค่ะอ๋อคนไข้รายใหม่ลืมใส่ที่คลุมรองเท้าคุณคะคุณลืมใส่ที่ครอบรองเท้านะคะเอ้ยโทษทีค่ะฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย หลังจากที่เบ็ตตี้ใส่แล้วเธอก็ต้องรอคิวแม่วันนี้ต้องรอนานหน่อยนะคนมันเยอะเลยอะเอ้ยเบื่อจังคุณแบตเตอลีนด็อกเตอร์รออยู่ในห้องแล้วนะคะอ๋อกว่าจะได้หลังจากที่เจอคุณหมอเธอก็ออกไปข้างนอกโรงพยาบาลทำไมทุกคนจ้องฉันแบบนั้นน่ะอ๋อลืมไปเลยอะฉันนี่ลืมทั้งใส่แล้วก็ลืมทั้งถอดแฮะ <laughs> มาทำที่ฟังหัวใจจากลวดกันทำขาแบบนี้ แล้วก็ทำสาย ลูกปัดจะเป็นที่ใส่หู แล้วก็เอาชิ้นส่วนแบบนี้มาทำเป็นที่วัด ขณะที่คุณหมอกำลังอ่านแฟ้มประวัติอยู่คนไข้ที่มีอาการไอก็เดินเข้ามา ไม่ทราบว่าคุณมีอาการอย่างอื่นนอกจากไอไหมคะไม่ค่ะแค่ไอเฉยๆหมอขอฟังเสียงปอดหน่อยนะคะ หมอคงต้องตรวจเรื่องอาการปอดอักเสบหน่อยนะคะเอ็กซเรย์กันดีกว่า รับนี่ไปค่ะ เอ็กซเรย์มาแล้วค่ะ ปอดก็ดูโล่งดีไม่มีอะไรนะคะ งั้นทานยาตามที่หมอสั่งก็แล้วกัน แล้วจะดีขึ้นเองค่ะ
Thank you.
ตัดผ้าพันแผลออกมาเป็นเส้นแบบนี้แล้วเราก็จะห่อแพ็กเกจ มอลลี่เธอกำลังมีอาการแพ้อย่างรุนแรง
Owie.
ตุ่มเต็มหน้าเธอไปหมดเลยคุณหมอเอมิลี่นำเครื่องมือมา แล้วเธอก็ใส่ครีมลงไปบนหน้า ทีนี้เราจะพันหน้าเล็กน้อยมือจะได้ไม่ต้องไปโดนนะคะ ทิ้งไว้นานไหมคะเนี่ย แค่10 นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อเอาผ้าพันแผลออก
Oh, wow.
อาการแพ้ของเธอก็หายไปแล้วเย้ผิวของฉันเหมือนเดิมแล้ว โซฟี่น่ะเธอเป็นนักสเก็ตมืออาชีพแต่บางทีอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตอนที่เธอกำลังฝึกซ้อมอยู่เธอดันไม่ทันมองฟุตบาทเข้า โอ้ย
Owie.
โซฟี่เป็นอะไรไหมอะ เธอตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล
Hello.
ใครอะ เย้โซฟี่เธอตื่นแล้วอะคุณหมอคะขาจะเป็นอะไรทำไมไม่รู้สึกเลยอ๋อเราให้ยาชาแก่คุณนะคะเพราะว่าขาของคุณน่ะหักเล็กน้อยเราก็เลยผ่าตัดขาให้คุณนะคะนำกล่องพลาสติกมาผสมน้ำเข้ากับกาวเอลเมอร์ แล้วก็จุ่มผ้าพันแผล คลุมขาด้วยถุงพลาสติกจากนั้นก็ค่อยๆพันแผลลงไป ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถกลับบ้านได้นะคะ คุณจะต้องอยู่แบบนี้ไปอีกสักพักนะคะ เฮ้ย ขอให้ฉันกลับมาสเก็ตได้อีกอะอีกไม่นานหรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้นั่งวีลแชร์ไปก่อนนะ
Okay.
ว้าว ยังไงฉันก็ยังเจ๋งอยู่ ขนาดนั่งวีลแชร์นะเนี่ย โซฟี่
Hey.
เธอสามารถสเก็ตได้แล้วนะตอนนี้ อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณหมอ เราจะเอาแผงยาอันใหญ่แบบนี้มาทำยา ติดลูกปัดมันจะกลายเป็นยา วันนี้คุณหมอมาเจอคนไข้ที่แปลกมาก ไม่ทราบว่าคุณคือใครคะ คุณหมอคะ ฉันมีตุ่มเยอะเลยอ่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหมอจะช่วยเองนะ คุณหมอล้างมือด้วยเจลล้างมือ ขอตรวจดูอาการหน่อยนะคะ ทานยาได้1 เม็ดนะคะ แค่กินไปเพียงเม็ดเดียว อาการก็หายเลย ว้าว เหลือเชื่อจริงๆอะรีจิน่าขอให้เดทครั้งนี้สำเร็จนะ คนที่เธอมาเดทด้วยน่ะรอเธอพร้อมกับดอกไม้ แม่วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลยอะอาการแพ้บนใบหน้าของเธอไม่เหลือร่องรอยเลยฮะ ปักหลอดเข้ากับฝา Pringles งอลวดหนา อันนี้จะเป็นที่ห้อย แล้วเราก็จะพ่นสีเงิน ใช้ลวดพันเข้ากับขวดโหล เราจะใส่น้ำเกลือลงไปในนี้ ตัดพลาสติกเพื่อทำเป็นฝาปิดของขวด แขวนเอาไว้เลย อ๋อ ได้เนี่ยทำเป็นสายน้ำเกลือไง น้ำเกลือและวิตามินพร้อมแล้ว มาลิซ่าน่ะมารับน้ำเกลือทุกวันเลย เพราะว่าเธอน่ะรู้สึกอ่อนเพลีย คุณหมอก็เลยให้วิตามินแก่เธอ คุณมาลิซ่าคะฉันมีข่าวดีมาบอก ร่างกายของคุณน่ะเริ่มแข็งแรงแล้ว ไม่ต้องใช้น้ำเกลือแล้วนะคะ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ แต่ว่าแบบนี้คงคิดถึงคุณหมอแน่เลย ไปเจอกันข้างนอกโรงพยาบาลก็ได้นะ อันนี้ผลตรวจล่าสุดยินดีด้วยนะคะ
Okay.
คนไข้แล้วก็คุณหมอน่ะสนิทกันจังเลยเนาะ นำล้อรถมาเสียบเข้ากับลวด แล้วก็ดัดลวดให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วเราก็จะทำที่เหยียบ แล้วเราก็จะเอาฟองน้ำมาห่อด้วยผ้า
Oh, wow.
ดูนุ่มจังเลย แล้วก็อย่าลืมทำที่พิงด้วยนะ ย้อมสีที่เหยียบเป็นสีม่วง คุณพยาบาลคนนี้พาผู้ป่วยออกมาเดินเล่น คนไข้ต้องการอากาศที่ดีแล้วก็เพื่อนที่ดี รถเข็นนั่งสบายผ้าห่มอุ่นแล้วนะคะ
Hi.
วันนี้มาเจอเพื่อนด้วย เรามาเล่นหมากรุกกันดีกว่านะ จะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ไง พร้อมหรือยังกันล่ะ ครั้งนี้ฉันคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่ตรงปลายของหลอดบีบ จากนั้นก็จะหยอดกาวร้อนลงไป แล้วเราก็จะฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปเลย แล้วติดฝาเพื่อใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็ติดโลโก้ เจลล้างมือของเราพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันอยากจะตรวจครรภ์หน่อยนะคะ <laughs> ลูกฉันเตะแล้วนะงั้นขอล้างมือแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจให้นะคะ หลังเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาด คุณหมอเนี่ยรักษาความสะอาดจริงๆ แน่นอนค่ะ สุขภาพคนไข้สำคัญอยู่แล้ว หมุดแบบนี้จะเป็นเข็มฉีดยา แล้วก็ติดซีเควนเข้าไปเลย แล้วก็ติดอีกอันนึงเป็นที่ฉีด แล้วเราก็จะระบายสีด้วยเมจิก คุณหมอสมิธวันนี้เขารับหน้าที่ฉีดวัคซีนนักเรียน เฮ้ย หนูกลัวเข็มอ่ะคุณหมอเด็กคนนี้กลัวเข็มนะคะ ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวหมอทำให้นะ เราแค่จะฉีดยาเล็กๆเท่านั้นเองอะดอร่า หนูต้องฉีดยานะ อ๋อ เข็มฉีดยาใหญ่เกินไปแล้ว ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไม่เป็นไร เหมือนมดกัดเองนะ เสร็จแล้วจ้ะ ไม่เจ็บเลยใช่ไหม คุณหมอฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว และทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี เราจะทำม่านวัดความดันจากกบเหลาดินสอ แล้วก็ติดหน้าจอลงไป ใช้สายหูฟังเพื่อเป็นเครื่องวัดความดัน จากนั้นก็จะใช้กระดาษโฟมแล้วก็เวโคร คุณป้าโรเรนมาที่โรงพยาบาลเพราะว่าเธอมีอาการปวดหัว คุณหมอขอวัดความดันหน่อยนะคะ เราจะต้องตรวจดูว่าความดันนั้นปกติหรือเปล่า ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะคะ ความดันเลือดปกติดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณหมอจะสั่งยาแก้ไมเกรนให้นะคะ กินยา2 เม็ดช่วงเช้าแล้วก็เย็น แค่นี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ว้าว ลูกปัดพวกนี้ดูสวยจังอะ งอลวดแล้วก็ติดลูกปัด จากนั้นก็จะพันเชือก คุณหมอโรคกระดูกจะต้องมีเครื่องมือแบบนี้ ก่อนที่หนูน้อยจะเข้าเรียน เธอจะต้องมาตรวจเช็คสุขภาพซะก่อน หมอจะตรวจการเคลื่อนไหวแล้วก็การรับรู้นะคะ เอาละ คอเนี่ยทำให้ขาขยับ รู้สึกว่าการรับรู้น่ะปกติดีนะคะ เด็กน้อยคนนี้แข็งแรง แล้วก็ไปโรงเรียนได้ค่ะ ไปโรงเรียนให้สนุกนะจ๊ะ โซเฟียกำลังอ่านแมกกาซีนอยู่ที่สวน อ๋อ คุณหมอ สวัสดีค่ะ ไงจ๊ะ ฉันเอาแมกกาซีนมาให้นะ นิตยสารพวกนี้ดูน่าสนใจมากเลย แต่เดี๋ยวหมอจะเดินเป็นเพื่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขาเจ็บแบบนี้อย่าเพิ่งเดินนะคะ หมอจะพาคุณไปจุดที่สวยที่สุดของสวนแห่งนี้เลย ตารางของโรงพยาบาลวันนี้จะมีการผ่าตัดครั้งใหญ่ คุณหมอวางยาน่ะมาตรวจคนไข้แล้วก็ให้ยาสลบแก่เธอ คนไข้ค่อยๆหลับไป ปิดตาได้ แบบนี้แสดงว่ายาสลบได้ผล ทีนี้เราจะเริ่มผ่าตัดแล้วนะ เข่าของซินดี้ดีแล้ว เธอจะกลับมาวิ่งได้อีกครั้ง วันนี้โรงพยาบาลของเรามีคนเยอะเลย มีทั้งช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น แล้วก็การผ่าตัดที่ท้าทาย แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้แล้วกด Subscribe ช่อง LaLilu อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดไอเดียของเราไง